มาอีกคดีหนึ่งครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราเล่าไปแล้วคุณซานีเรื่องของคดีดิไอคอนกรุ๊ปและปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมตอนนี้มันช่วงสิ้นปีคุณซานีเวลาเขาสำรวจเช่นอะไรนะฉายาแห่งปีคำค้นแห่งปีเหตุการณ์แห่งปี
ค่ะ อืม อา ค่ะ
มันต้องมีเรื่องดิไอคอนกรุ๊ปแน่นอนฮะคุณผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะ
อืม
DSI ส่งอัยการละฟ้อง 18 บอสดิไอคอนใน 4 ข้อหาด้วยกันครับคุณผู้ชมฮะปรากฏวันนี้มันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งอย่างที่บอกไปสำนักงานอัยการสูงสุดนอกจากวันนี้คุณอัจฉริยะไปเพื่อจะขอรื้อฟื้นคดีคุณแตงโมแล้ววันนี้โอ้โหมีคนแต่งชุดดำไป ร่วมนับร้อยเลยฮะคุณผู้ชมฮะไปทำไมรู้ไหมฮะกลุ่มนี้คือตัวแทนของ
ค่ะ
เหล่าตัวแทนจำหน่ายสินค้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปฮะ
อืม
วันนี้เขามาทำไมรู้ไหมฮะคุณผู้ชมเขาบอกก่อนนะเนี่ยคุณสานิเขาเคยไปแจ้งความดำเนินคดีกับดิไอคอน
ค่ะ ค่ะ
แต่วันนี้ขอไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดเพราะอะไรรู้ไหมฮะจะมาขอถอนแจ้งความนะฮะ
อืม
บอกว่าอ๋อที่ผ่านมาฉันเข้าใจผิดพร้อมกับยืนยันเลยฮะว่าที่มาขอถอนแจ้งความน่ะพวกฉันเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าจริงๆนะ
อืม
ไม่ใช่เป็นแม่ข่ายนะครับผมอ่ะแน่นอนฮะคุณผู้ชมคดีดิไอคอนกรุ๊ปตอนนี้หลังจากที่หลายท่านก็ทราบนะฮะว่าตอนนี้ DSI ส่งอัยการเพื่อส่งฟ้อง 18 บอสใน 4 ข้อหาหลักๆแล้วเนี่ยนะฮะวันนี้ตัวแทนจำหน่ายสินค้าของบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปฮะพร้อมกับตัวแทนที่เคยแจ้งความคดีของดิไอคอนกรุ๊ปนำรายงานบันทึกประจำวันที่ตัวเองเคยแจ้งความฮะ และขอถอนแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามมาส่งมอบให้กับสำนักงานอัยการสูงสุดฮะเพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่ามีความประสงค์ในการจะขอถอนแจ้งความแล้วก็อยากให้อัยการสูงสุดเนี่ยดำเนินการพนักงานสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยบันทึกการสอบปากคำพยานทุกฝ่ายที่เคยให้การไว้ใหม่ให้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการสั่งคดีของพนักงานอัยการผู้รับผิดชอบคดีเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์มุมนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแต่ถามว่าเป็นสิทธิ์ของประชาชนไหมก็เป็นสิทธิ์ได้ครับคุณผู้ชมฮะถ้าเราเคยแจ้งความและเราบอกว่าอาจจะเข้าใจผิดอาจจะต่างๆก็ขอถอนแจ้งความได้เหมือนกันตรงนี้อันนี้มันเป็นสิทธิ์ในทางกฎหมายในทางชอบธรรมอยู่แล้วเนี่ยนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คราวนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็พี่ตุ๋ยเนี่ยจำได้แน่นอนเพราะคดีนี้เป็นคดีใหญ่และคดีดังเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทนายวิทูลเนี่ยเคยพูดเอาไว้ครั้งหนึ่งบอกว่าก็ต้องมีการตรวจสอบนะว่าคนที่มาแจ้งความเนี่ยคุณเคยขายของแล้วคุณก็เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากสินค้าเหล่านี้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ได้รับผลประโยชน์จากสินค้าเหล่านี้คือเคยขายได้เคยซื้อได้แล้วมียอดเงินที่จะเข้าเนี่ย
ครับ
แปลว่าคุณแจ้งความเนี่ยคุณมีความผิดเหมือนกันนะถูกไหมคะคราวนี้หลายคนก็เลยบอกว่าอ่ะที่นับร้อยคนเนี่ยที่มาแจ้งความเนี่ย เฮ้ยถูกบังคับหรือเปล่าทุกคนยืนยันเลยบอกว่าไม่มีการถูกบังคับแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าคุณธานีนิดนึงมันก็แปลกๆนะคืออันนี้แปลกๆตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะคุณผู้ชมทุกคนแต่งชุดดำเหมือนกันหมดและทุกคนมายื่นเรื่องเดียวกันหมดอันนี้ก็คืออ่ะโอเคไม่ได้นัดหมายกันแต่ก็คงต้องมีการหารือกันไหมไม่อย่างนั้นคงไม่มาเป็นหลักร้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ เออ ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ส่วนเหตุผลนะคะเขาบอกว่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนตัดสินใจไปแจ้งความเนี่ยเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีความผิดไปด้วยนะคะเนื่องจากเข้าใจผิดว่าบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายพร้อมกับยืนยันว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่แม่ข่ายแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้เสียหายแต่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากการซื้อขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทค่ะ
เราได้นำพยานหลักฐานนะคะมายื่นกับท่านอัยการสูงสุดและนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ประมาณ
ที่แจ้งความตอนนี้ที่ได้เอกสารครบถ้วนแล้วเนี่ยหลักร้อยขึ้นไปค่ะ
ร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นแม่ขายหรือเปล่าที่มาเนี่ยในรวมตัวเนี่ย
ไม่ค่ะบางคนที่เขาเข้ามาสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วเขาได้สินค้าในการขายสินค้าในการซื้อขายสินค้าแล้วแต่วันนี้ค่ะเขาจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกเลยว่าเขาได้รับผลกระทบตื่นตระหนกตกใจแต่พอเขาได้มาไตร่ตรองคิดดูแล้วเขาได้สินค้าจริงๆเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเสียหายประการใดค่ะ
ยืนยันว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่แม่ขาย
ยืนยันค่ะ
ก็คือมาขอถอนแจ้งความ
ค่ะ
แล้วก็บอกนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าเอาล่ะก็มีความเข้าใจผิดแล้วก็ยืนยันว่าธุรกิจดิไอคอนก็เป็นเรื่องของการขายสินค้าเนี่ยนะฮะอย่างไรก็ตามก่อนที่กลุ่มตัวแทนจะเข้าไปยื่นหลักฐานให้กับทางตัวแทนของสำนักงานอัยการสูงสุดฮะก็มีการเกิดการโต้เถียงเล็กน้อยฮะเนื่องจากว่าคือคุณผู้ชมฮะคุณอัจฉริยะเนี่ยเอาจริงก่อนหน้านี้
อืม
วันนี้เขาไม่ได้มาคดีดิไอคอนเขามาคดีคุณแตงโม
อืม ค่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมฮะมันมีการโต้เถียงกันระหว่างกลุ่มตัวแทนของดิไอคอนบางรายที่มาพบคุณอัจฉริยะพอดีพอดีเลยฮะ แล้วปรากฏว่ากลุ่มนี้ก็ไปสอบถามกรณีที่คุณอัจฉริยะเนี่ยเคยสัมภาษณ์กล่าวหาว่า ของ ดิไอคอน กรุ๊ปเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันโดยได้รับค่าจ้างคนละ 3,000 บาทให้ไปถอนแจ้งความกรณีคดีดิไอคอนกรุ๊ปซึ่งฝั่งตัวแทนก็ปฏิเสธนะครับว่าไม่เป็นความจริงขณะที่พี่อัจฉริยะเองคุณผู้ชมฮะเนี่ยมีการโต้เถียงกันเนี่ยฮะก็ตอบกลับเพียงว่าถ้ามีอะไรก็ไปฟ้องร้องกันตามกฎหมายซึ่งกลุ่มตัวแทนก็ยืนยันบอกว่าจะใช้สิทธิตามกฎหมายเพื่อปกป้องชื่อเสียงซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการให้ตัวแทนเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณอัจฉริยะแล้วนะฮะเนี่ยฮะจนสุดท้ายทางด้านของรปภ.เองเนี่ยนะฮะของสำนักงานอัยการสูงสุดก็ต้องมีการแยกระหว่างคุณอัจฉริยะกับทางด้านของ
ค่ะ
ตัวแทนไปอ่ะขออนุญาตวิเคราะห์นิดนึงคุณชานิคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะพี่ตุ๋ย อืม
เมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมจำที่ DSI แถลงข่าวได้ไหมฮะ DSI พูดประเด็นหนึ่งที่สำคัญฮะคุณผู้ชมคือเอาล่ะเวลาเราจะดูว่าคดีอะไรก็ตามเนี่ยเป็นคดีแชร์ลูกโซ่หรือไม่ถ้าเป็นธุรกิจขายตรงจริงๆ
ค่ะ
ที่เป็นบริษัทดังๆนะไม่ต้องบอกชื่อนะครับคุณผู้ชมที่เขาทำธุรกิจขายตรงประเด็นหลักของเขาคือต้องเน้นที่การขายสินค้า
อืม
เมื่อวานนี้ DSI พูดประโยคหนึ่งท่านอธิบดี DSI พลตำรวจตรียุทธนาแพรดำท่านบอกว่ากรณีของดิไอคอนกรุ๊ปขอยืนยันว่าเป็นกรณีของการที่มุ่งเน้นเรื่องของการหาสมาชิก ส่วนการขายสินค้านั้น DSI บอกว่าเป็นการขายสินค้าเฉพาะในกลุ่มด้วยกันเอง
ค่ะ
นี่คือคำอธิบายสำคัญของ DSI นะฮะคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้พูดเองนะฮะ DSI เป็นคนพูดเรื่องนี้ดังนั้น DSI ก็ได้ชี้แล้วว่า ดิไอคอนผิดอย่างไรในมุมของ DSI แล้วก็มีการแจ้ง4ข้อหากับ18บอสนะฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมฮะ ประเด็นหนึ่งที่วันนี้มีคนมาขอถอนแจ้งความคุณสานี
ค่ะ
ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้มันเป็นสิทธิ์อย่างที่เราบอกกันไปคุณผู้ชมแต่
อืม
การมีกระบวนการอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะฮะหนึ่ง ผู้เสียหายที่ DSI ทำมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่ายังไม่ครบทั้งหมด DSI คงต้องมีการทำสำนวนมาเพิ่มเติมอีกเพราะ DSI เคยบอกแล้วว่าผู้ที่แจ้งความดำเนินคดีในกรณีนี้น่าจะเป็นถึงหลักหมื่นการที่มีคนมายื่นทุกคนมายื่นคนมายื่นถามว่ามายื่นแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องทำอะไรรู้ไหมฮะถอนทีละคนถอนทีละคนถอนทีละคนหรือเปล่า
อืม
หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ทนายวิทูลเก่งงานทนายของบอสพอเคยบอกฮะคุณสานีบอกว่า
ค่ะ
DSI ยังไม่ให้ความเป็นธรรมกับเหล่าบอสของดิไอคอนเลยผมมีพยานตั้ง 2,000 คนน่ะที่อยากจะมาให้การมาชี้แจงอ่ะ
อืม
พวกคุณก็คือ DSI เนี่ยทำไมถึงไม่ยอมให้พวกพยานของผมเนี่ยมาชี้แจง
ค่ะ
เขาก็จะมีการยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมตรงนี้มองมุมหนึ่งนี่คือการวิเคราะห์ย้ำนะฮะ มันเป็นการประวิงเวลาของคดีไหม
อืม
ถ้าคดีน่ะมันเกิดความล่าช้าขึ้น
ค่ะ
การเกิดความล่าช้ามันมีผลไหมมันก็มีทั้งผลบวกแล้วก็ผลลบถ้ามองผลลบก็คือแหมกว่าจะฟ้องคดีกว่าที่จะอะไรต่างๆเหล่านี้แต่มีผลบวกไหมผลบวกก็คือเรื่องการสู้คดีไงฮะหรือในระหว่างที่คุณผู้ชมเอาละสังคมเราบางทีอ่ะวันเวลามันลืมเลือนไปอ่ะคุณซานิ
อืม ค่ะ ค่ะ
เราไม่รู้อาจจะเกิดเหตุการณ์อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ ไปยื่นขอประกันตัว
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้ DSI พูดกรณีหนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าบอสบางคนพูดตรงๆเลยก็ได้ฮะบอสดาราน่ะ
ค่ะ อืม
ได้รับการประกันตัวแล้ววันหนึ่งไปออกรายการสมมติรายการไม่ใช่รายการนี้สมมติไปรายการที่คุณซานิเป็นผู้ดำเนินรายการหรือรายการไหนไปเจอเอาพูดชื่อก็ได้พี่แซมพี่การพี่มีนเนี้ยไปออกรายการแล้วคุณมีการพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องคดี
ค่ะ อืม ค่ะ
DSI ก็บอกเลยบอกว่าต้องระมัดระวังการให้สัมภาษณ์นะเพราะ
อืม
DSI ก็จะดูเหมือนกันฮะว่าถ้าคุณสมมุติว่าได้รับการประกันตัวแล้วออกมาให้สัมภาษณ์อ่ะ
ค่ะ
มันมีผลกระทบต่อรูปคดีหรือไม่นี่เมื่อวานนี้
อืม
DSI พูดประเด็นนี้เหมือนจะรู้เลยนะครับเหมือนกันไว้ก่อนเลยว่าถ้าเกิดโดยเฉพาะบอสดาราเนี่ยถ้าเกิดได้รับการประกันตัวแล้วสมมติตอนหลังโอ้เชื่อเลยรายการต่างๆก็อยากเชิญมาสัมภาษณ์ทั้งนั้นแหละแล้วก็เป็นไปได้ว่าบางท่านอาจจะอยากชี้แจงเพราะว่าเอาจริงๆฮะด้วยความเคารพเท่าที่ทราบคุณกันคุณมีนหรือว่าคุณ
ค่ะ อืม ใช่ แซม
พี่แซมยุรนันท์ก็ทำหนังสือผ่านทนายความชี้แจงว่าตัวเองเป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์เป็นแค่ผู้รับจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีส่วนได้เสียหรือได้รับประโยชน์จากบริษัทดิไอคอนในลักษณะของแม่ขายแม่ทีมแบบนี้
ค่ะ
นะครับผม
แล้วก็ต้องบอกว่านะตอนนี้ก็ยังไม่มีความผิดนะ
ใช่ไม่มีความผิดทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะฮะคุณผู้ชมศาลจะเป็นผู้ตัดสินเท่านั้นแต่เมื่อสักครู่นี้เราก็ต้องเป็นการวิเคราะห์แล้วก็มองให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะแต่จะเป็นอย่างนั้นหรือไม่อ่ะเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผม
คะอืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ